วันนี้เป็นวันเกิด ของปู่ฤาษีเพิ่นถวายข้าวพระพุทธ ถวายข้าวพระธรรมถวายพระสงฆ์ถวายครูบาอาจารย์ ถวายเทพพรหมพ่อปู่มนตา พ่อมูลปู่ก้าปู่วิชาปู่เก่ง รับเอาน้ำลูกน้ำหลานเด้อนะโมตัสสะพุทธเสนาสนังธัมมเสนาสนังสังฆเสนาสนังโภชนานังโภชนานังเทวะเทวามหาโภชนานังมหาโภชนานังเทวะเทวะเทพพรหมทั้งหลายปู่ฤาษีพ่อปู่มุนตาได้รับผลกุศลจากลูกหลานทั้งหลายที่มาถวายด้วยความเคารพนอบน้อมเด้อสาธุสาธุ ขอให้ลูกหลานทั้งหลายอยู่เย็นเป็นสุข ก็ให้เจริญอายุ ยืนนานหายเจ็บหายป่วยหายโรคหายภัยเคราะห์กรรมใดๆจงหายสิ้นไปณ กาลบัดเดี๋ยวนี้เลยเถิดสาธุสาธุสาธุ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้เป็นวันเกิดของพี่กบนะครับ30 ธันวาคม 2567 ครบกี่ปี
60
ครบ 60 พอดี เลข 6 นี่หมายถึงมละ 6 มละนี่หมายถึงว่ามลทินทั้ง 6 ประการเนี่ยเอาออก แล้วเลข 0นี่หมายถึงสุญญตาก็คือเลข 60 คือความไม่ดีทั้งหลาย เอาออกจากตัวจากจิตใจ ไปทำบุญที่วัดหนองไผ่มาแล้ว แล้วก็เอาอาหารมาถวายปู่ฤาษี ถวายเทวารักษ์เทพพรหมที่อาสมพุทธศิลปะเอกอมตะถวายเสร็จแล้วก็เสียสั่งแล้วมากินน้องกันมากินเป็นสิริมงคล อาหารนี่นะปลุกเสกเลยได้ เพราะฉะนั้นนี่วันนี้เป็นวันสิริมงคลเลยมากินข้าวร่วมกัน นานๆฤาษีถึงมาเจอกันต้องเสวนา <laughs> ปาร์ตี้อาหารเช้ากันสักหน่อยอ่ะท่านผู้ชมขอให้บุญกุศลที่ได้ประกอบกระทำบำเพ็ญมาผมกับพี่กบเนี่ย20 กว่าปีแล้ว มันจะเข้า30 ปีแล้วนี่ตั้งแต่สมัยไหนเนาะ มัน บุญกุศลที่เราทำนี่คงจะพอมีมากมายอยู่ก็ขอให้เป็นคำอวยพรของฤาษีทั้งสองขอให้ทุกท่านที่ชมคลิปนี้และกดไลค์กดแชร์ มีจิตศรัทธาอนุโมทนาในใจ ขอให้ทุกท่านจงพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยขอให้ทุกท่านมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองขอให้ท่านมีแต่ความสมปรารถนาทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บใดๆจงหายสิ้นไปปีใหม่นี้เป็นปีของเรา 2568 เลข 2 ก็คือมีศีลกับธรรม 2568 เลข 2 คือมีศีลกับธรรม เลข 5 ก็คือศีล 5 เลข 6 ก็คือมละ 6 มลทินทั้ง 6 จงหายไป แล้วก็เลข 8 ก็คือมรรค 8 ถ้าเราดำเนินตามธรรมของพระพุทธเจ้าตามนี้เนี่ย เชื่อว่าถึงจะยังไม่บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ แต่ความสุขกายสุขใจก็จะบังเกิดขึ้นตลอดไปแล้ว ขอปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกท่านสมปรารถนาทุกสิ่งทุกอันทุกประการด้วยเถิด สาธุ
สาธุ
มา สุขกายก่อนมานี่ กิน